สนับสนุนโดย ไอ บี เอฟ ไส้กรอกอีสาน สนใจติดต่อ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า สอง เจ็ด เจ็ด ศูนย์
ผมก็ว่ามองได้สองรูปแบบนะครับ อีกรูปแบบหนึ่งก็คือว่าเอ่อในระบบของ เอฟ วัน เขาถ้าว่าเขาจะจัดการแข่งขันจริงเขาก็คงจะแบบเอ่อมีระบบความปลอดภัยมาดีแล้วอย่างเงี้ยครับ อ่าไอ้ระบบอืมอย่างเงี้ยครับมัน ผมว่ามันต้องอยู่ที่อ่าฝ่ายจัดเขามันต้องวางแผนล่วงหน้าก่อนครับพี่อ่าเขาต้องมีการวางแผนก่อนแล้วก็เพราะถ้าว่าเขาวางแผนก่อนเขาเตือนประชาชนก่อนอย่างเงี้ยเออประชาชนเขาน่าจะรู้แล้วก็เอ่อเขาน่าจะทำได้ใน ทางจราจร ผมคิดว่าอืมการท่องเที่ยวแล้วก็การแนะนำสิ่งโบโบโบราณสถานหรือว่าสิ่งที่ชาวโลกเขายังเขายังไม่เคยรู้ว่าสังคมไทยของเราประเทศไทยของเรามีดีอะไรบ้างอย่างเงี้ย มันน่าจะเป็นเอ่อ ทางที่ดีที่จะแบบว่าที่จะทำให้ประเทศไทยของเรามีชื่อเสียงกับ โบราณสถาน ผมว่าดีนะครับเพราะว่าเอ่อในประเทศไทยเขาก็ไม่เคยมีไอ้รายการนี้มาก่อนใช่เปล่า ผมผมว่ามันก็ดีนะครับ
ผมว่าไม่สมควรนะพี่นะ เพราะมันพื้นที่ตรงนี้มันเป็นพื้นที่ที่เป็นวัตถุโบราณสำหรับเมืองไทยเรา มันเป็นพื้นที่ที่สมควรจะอนุรักษ์ไว้ มันน่าถ้าคิดจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวจริงๆ ควรจะ ควรที่จะสนับสนุนทางอื่นมากกว่า ไม่ใช่เอาการแข่งรถมาจัดแบบนี้ ผมว่ามันเป็นไม่สมควร บางทีมันอาจจะเกิดอันตรายได้ไอเรื่องโบราณสถานอาจเสียหายได้นะครับ ถ้าให้ชาวต่างชาติรู้จักประเทศไทยก็เรามีอีกหลายหนทางนะพี่นะ ที่สามารถทำให้ชาวต่างชาติรู้จัก ประเทศไทยเราได้ทั้งขนบธรรมเนียมประเพณี วัฒนธรรมต่างๆ ที่เป็นเอกลักษณ์ของเราก็สามารถทำให้ชาวต่างชาติรู้ได้ว่านี่คือไทย มันไม่จำเป็นที่จะต้องเอาการแข่งรถระดับโลกอะไรแบบนี้มาแข่งในเมืองไทยเพื่อให้ชาวต่างชาติเกิดความสนใจ เราเอาเอกลักษณ์ของเราเป็นสิ่งดึงดูดชาวนักท่องเที่ยวดีกว่า ที่จะมาสนับสนุนการท่องเที่ยวเมืองไทยเรานะครับ
ถ้าออกออกนอกโซนกรุงเทพสักมาสักนิดผมว่าโอเคนี่สนามแบบว่าแถวปทุมธานี แถวว่าเออที่กว้างๆเขามีเยอะอะแล้วแถวนี้มัน ในเมืองไปอะพี่ อ๋อ แล้วพี่แล้วเขาคิดไหมว่าแบบว่ามันมันจะอันตรายไหมแบบว่าถนนเขาขี่ในถนนใหญ่แบบนี้ปะที่เขาสัญจรนี้ปะ อ่าแล้วเขาขี่มันอันตรายไหม ไม่มีไม่มีระบบป้องกันภัยที่กันกันรถ คนดูอยู่เงี้ยแล้วถ้ารถหลุดไปชนเขาทำไง อ่า ต้องนึกถึงความเสียหายเขาอีกอ๋อโอ้ยไอเรื่องแข่งรถไม่มีเสียงเป็นไปไม่ได้พี่ มีรถรถมันก็ต้องแบบว่า ดังอยู่แล้ว อืม ให้รถเก็บเสียงเอารถเอาโตโยต้าไฮบริดอะไรอย่างงี้มาเหรอพี่ไป เสียงมันไปไม่ได้ ก็ดีนะผมว่าดึงดูดเงินเงินแบบว่าเข้าบ้านเราดีเยอะ แต่ถ้าให้ดีก็แบบว่าออกนอกโซนกรุงเทพหน่อย แถวปทุมธานีแถว ชลบุรีอะไรก็ได้วะ เมืองท่องเที่ยว
อ่า ตามตามที่ลักษณะคนไทยเลยนะครับคือจริงๆแล้วผมว่ามัน มันไม่เห็นควรสักเท่าไหร่ เนื่องด้วยเหตุผลประกอบต่างๆแล้วก็ปัจจัยทางด้านผังเมืองอ่าถนนแล้วก็โบราณสถานของประเทศไทยเนี่ยนะครับไม่เหมาะกับการจัดแข่งขันซึ่งเท่าที่ดูองค์ประกอบแล้วก็ผลได้และผลเสียของประเทศผมว่าผลเสียมีมากกว่าผลได้ถึงเท่าตัวซึ่งจริงๆแล้วตั้งแต่การปิดถนน ซึ่งถนนเส้นนั้นเนี่ยนะครับมี มีโบราณสถานมีมีพิพิธภัณฑ์มีแบบมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เป็นสำคัญสำคัญของประเทศไทยซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวแหล่งทำเงิน ของประเทศไทยโดยโดยเฉพาะแล้วก็เป็นถนนสายหลักถ้าเกิดจะต้องปิด ซึ่งอย่างน้อยๆต้องปิดในการซ้อมการแข่งขันก่อนแล้วก็มีการ มีการแข่งขันอีกหลายๆวันเนี่ยนะครับซึ่งการถ้าปิดถนนเส้นนั้นเนี่ยจะทำให้การจราจรในกรุงเทพเนี่ยนะครับ ติดขัดเป็นอย่างมากถึงขั้นเป็นอัมพาตกันเลยทีเดียวเพราะว่า เส้นเส้นถนนหลักเส้นนั้นเนี่ย อืมคนส่วนใหญ่ก็จะใช้ในการคมนาคมซะส่วนใหญ่ของของกรุงเทพนะครับแล้วก็ เกี่ยวกับมลพิษที่จะเกิดขึ้นอย่างแรกๆมลพิษทางเสียงนี่เป็นอะไรที่ หนักมากเพราะว่า เท่าที่เคยเคยได้ยินมาเนี่ยเสียงในการแข่งรถ เอฟ วัน เนี่ยกระจกนี่แบบสั่นสะเทือนแบบ ไม่รู้เท่าไหร่อะครับแล้วก็ อ่าอีกทั้งค่าใช้จ่ายในการจัด แล้วก็ บวกกับ สิ่งที่ได้มากับสิ่งที่เสียไป ซึ่งซึ่งสำหรับผมในในความคิดของคนไทยจริงๆเนี่ยผมว่ามีผลเสียมากกว่าผลดีมากครับผมไม่เห็นด้วยเลยครับซึ่ง จริงๆการประชาสัมพันธ์ให้โลกรู้ว่าประเทศไทยมีดีสามารถโฆษณาได้ จากการท่องเที่ยวทางด้านอื่นและการบริการทางด้านการท่องเที่ยวที่ดี และมีคุณภาพแบบนั้นจะจะทำให้ประเทศไทยดูมีเอกลักษณ์แล้วก็มีอัตลักษณ์ในการขาย บริการทางด้านการท่องเที่ยวมากกว่าครับผม
ก็เป็น มุมมองของท่านผู้ชมบางส่วนนะที่ทีมงานเราไปสำรวจความคิดเห็นนะครับแต่ว่าในมุมของอาทางฝ่าย
ครับ ครับแน่ ฝ่ายที่
อาจจะเกี่ยวข้อง
เห็นด้วยหรือฝ่ายที่จะจัดนะจะเห็นด้วยอย่างไรนะครับนะไปคุยกับคุณวัชระกรรณิกานะโฆษกของกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬานะครับสวัสดีครับคุณวัชระครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีทั้งสองท่านครับ
ครับตกลง
ครับคุณ
เอฟ วัน นี่ตอนนี้ณขณะนี้เนี่ยยังเดินหน้าต่อใช่ไหมฮะหรือว่ายังไงครับ
เอ่อคือตอนนี้ต้องบอกว่าถ้าถ้าตอบกันจริงๆนะครับก็คือกระบวนการเดินหน้าต่อนะครับเพราะว่าเอ่อเรากำลังรอผมก็เอาพูดภาษาชาวบ้านนะครับคือตอนนี้
ครับ
เอ่อเรากำลังรอและลุ้นในส่วนของ ผล report ของคณะกรรมของคณะทำงานของเราชุดหนึ่งที่เราตั้งขึ้นนะครับก็คือ
ครับ
คณะคณะกรรมการที่เรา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 เรียกว่าชุดเตรียมความพร้อมนะครับแล้วก็ชุดสำรวจนะครับซึ่งมีผู้ว่ากกทเป็นประธานแล้วก็
อืม
มี
ครับ
มีหน่วยงานอื่นๆที่ที่ทำหน้าที่นะครับครบถ้วนนะครับตอนนี้ก็รายงานใกล้จะออกมาแล้วครับเพราะว่าเขาขอเวลาไว้ประมาณสองเดือนนะครับซึ่งณขณะนี้ก็
ครับหมายถึงว่ารายงานรายงานจากคณะกรรมการชุดนี้เหรอ
ใช่ครับ
ว่าว่าคืบหน้าอย่างไร
คือ เอ่อคือคือผมผมผมขออนุญาตเรียนแบบนี้ครับอ่าที่มาเนี่ยคือก่อนที่ก่อนที่เราจะมีการ หลังจากได้รับการติดต่อจากทาง เอฟ วัน แล้วก็ในส่วนของในส่วนของทางภาคของกระทรวงการท่องเที่ยวเองเนี่ยครับเอ่อเรามีความเห็นพ้องว่าเราเราน่าจะเสนอไม่ไม่ใช่เสนอตัวเราน่าจะจัด เอฟ วัน ขึ้นนะครับการแข่งขันกีฬา
ครับ
รถยนต์สูตรหนึ่งขึ้นเนี่ย หลังจากเราเรามีแนวคิดนี้ปุ๊บเนี่ยขั้นตอนต่อมาก็คือเรามีการตั้งคณะทำงานชุดหนึ่ง
ครับ
นี่คือเรื่องที่เกิดขึ้นหลายเดือนมาแล้วนะครับหลายเดือนมาแล้ว
ครับ
คณะชุดนี้ก็จะมีองค์ประกอบไว้อย่างที่ผมเรียนนะครับก็คือมีผู้ว่ากกทผู้ว่าการกีฬาแห่งประเทศไทยเป็นประธานแล้วก็มี ตัวแทนจากหน่วยงานต่างๆที่จะทำหน้าที่ดู ดูทั้งหมดที่เป็นเรื่องของการแข่งขันกีฬา
ครับ
เอฟ วัน การแข่งขันการจัดแข่งขันนะครับ
ครับ
ครับ
ซึ่งในเบื้องต้นเนี่ยตุ๊กตาของเราก็คือตอนแรกเนี่ยจะจัดที่จะเป็นลักษณะของการเป็นการแข่งขันลักษณะที่เรียกว่า Night Race คือแข่งกลางคืนนะครับแล้วก็แข่งในเมืองเป็น City Race นะครับเราก็เลือกกรุงเทพอย่างที่เป็นข่าวนะครับแล้วเราก็เลือกมากขึ้นมาอีกอันหนึ่งก็คือบอกเลือกราชดำเนินบริเวณราชดำเนิน
ครับ ครับ
คณะกรรมการชุดนี้ก็จะไปดูเลยว่าราชดำเนินเนี่ย มีจุดอ่อนจุดแข็งยังไงทำได้ไม่ได้ยังไงนะครับหลังจากนั้นเขาก็จะมารายงานให้เราในกระทรวงบอร์ดของกระทรวงเนี่ยก็จะทำหน้าที่ดูอีกทีครับว่า
ครับ
ครับ
จากรายงานดังกล่าวเนี้ย มีความเหมาะสมหรือมีความเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหนนี่นี่นี่กรณีตุ๊กตาที่ราชดำเนินนะครับ
ครับ
หมายถึงว่า
ครับ
นะฮะอือ
เงื่อนไขที่ที่เราจะได้จัดคือเราได้จัดแน่นอนแล้วใช่ไหมเพียงแต่ว่าสถานที่จะตรงไหนอย่างไรหรือเปล่าครับคุณวั
โอกาส ใช่โอกาสที่เราจะจัดเราจะได้จัดในมีแน่นอนค่อนข้างแน่นอนนะครับคือถ้า
ครับ
ครับ
ถ้าพูด
อืม
ผมพยายามจะพูดภาษาง่ายๆเลยนะครับก็คือโอกาสจัดเรานะมีค่อนข้างสูงมากเพราะว่า
ครับ
ฝรั่งเองเนี่ยเจ้าของลิขสิทธิ์เนี่ยครับเขาอยากอยากจัดที่เมืองไทย
อืม
เขาแสดงความประสงค์ที่อยากจะจัดในเมืองไทย
อ๋อ ครับ
ครับ
นะ
ครับ
โดยการลดหย่อนค่าค่าจัดค่าอะไรต่างๆก็ว่ากันไปในรายละเอียดฉะนั้นเนี่ย
อืม
วันนี้มันอยู่ที่เราแล้วครับว่าเราจะจัดหรือไม่อย่างไรและจะจัดตรงไหนอย่างไรและจะจัด
ครับครับ ครับคราวนี้คุณ
ครับ
เมื่อไหร่
คุณวัชรกรที่จะไปตัวเลือกอื่นเนี่ยนะครับเรื่องกรุงเรื่องกรุงเทพโดยเฉพาะยิ่งถนนราชดำเนินเนี่ยที่คุณวัชระบอกว่ามีการตั้งคณะเข้าไปศึกษาเพื่อจะดูข้อดีข้อเสียดูอะไรตั้งหลายทั้งปวง
ครับ อือฮึ ใช่ ก่อนก่อนที่จะมี
ภาคประชาชนทั่วไปหรือว่าคนที่เขาไม่เห็นด้วยเนี่ยจะมีส่วนตรงไหนบ้างฮะในการที่จะบอกว่าเอาล่ะผมกลัวเรื่องนี้ผมไม่ตรงนี้คือพูดง่ายๆคือเวทีพิจารณ์หรือว่าเวทีสาธารณะของประชาชนมีไหมฮะ
ครับ มี มีแน่นอน คือมันมันมีมันมีส่วนหนึ่งฮะเอ่อ ที่ยังเข้าใจกันไม่ค่อยตรงกันอยู่นะฮะก็คือ
ครับ
คณะกรรมการชุดนี้ตั้งขึ้นนะฮะตั้งขึ้นมาก่อนที่จะมีเสียงเสียง แสดงความห่วงใยทั้งหลายทั้งปวงจากทั้งภาคประชาชนและก็ภาคส่วน เอ็น จี โอ หรืออะไรต่างๆ
ครับ
ครับ
แล้วในส่วนของเราเองเนี่ยผมผมย้ำเลยนะครับว่ากระทรวงการท่องเที่ยวกีฬาเนี่ย เราเรามีเรามีขั้นตอนหนึ่งที่เรากำหนดอยู่แล้วว่าเราจะต้องทำ ก็คือทำ Public Hearing ก็คือ
ครับ
ทำประชาพิจารณ์ตรงนี้เนี่ย
ครับ
เนี่ยเนี่ยตรงนี้ต้องต้องถือว่าเราเราเองเนี่ยเราเราอาจจะอ่อนประชาสัมพันธ์ไปมั้งครับหรือมองข้ามคืออาจไม่ได้มองข้ามหรอกครับคือเรารอจริงๆแล้วเรารอตามขั้นตอนเรารอเสร็จรอ
ครับ
report ชุดนี้เสร็จรายงานชุดนี้เสร็จเราก็จะโยนไปสู่ไปไปสู่ภาคสังคมตัวจริงแล้วล่ะแล้วก็จะให้มี Public Hearing ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมย้ำนะฮะว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นหลังจากที่มีข่าวเรื่องการต่อต้านหรืออะไร
ครับ
Public Hearing เป็นหนึ่งในขั้นตอนที่เราต้องทำอยู่แล้วนะครับเพราะว่าผมผมเล่าอย่างนี้แล้วกันครับว่าสิงคโปร์ขนาดเมืองเขานี่คุมง่ายนะครับแล้วก็ประชาชนเนี่ย
ครับ
มีจำนวนน้อยเนี่ย ของเขากว่าจะได้จัดนะฮะ ใช้เวลาหมดเจ็ดปีครับ
เจ็ดปีนะ
อืม
เจ็ดปีครับข้อนี้คือ
แต่ของเรานี่ถ้าถ้าจัดเราจะจัดช่วงปีห้าแปดไม่ใช่เหรอเราจะมีเวลาพอหรือเปล่าที่จะ
ใช่ครับใช่ครับนี่นี่ผมกำลังเปรียบเทียบให้ฟังไงครับว่า
ครับ
ของเขาขนาดขนาดในในแง่ที่ว่าเอ่อสามารถที่จะโน้มน้าวหรือหรือหรือทำความเข้าใจกับประชาชนได้ง่ายนะครับในส่วนของของอ่าสิงคโปร์เนี่ยเขาว่ากันทั้งหลายปีครับกว่าที่จะกว่าที่จะเข้าใจตรงกันฉะนั้นเนี่ย
ครับ ครับ
สิ่งที่เกิดขึ้นณณขณะนี้ในกรณีที่กรุงเทพมหานครหรือราชดำเนินเนี่ยเป็นสิ่งที่เราคาดการณ์อยู่แล้วครับว่าจะต้องเกิดฉะนั้น
ครับ
หน้าที่วันนี้ของกระทรวงนะฮะก็คือเอ่อเราจะต้องทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนแล้วก็มีข้อมูลเนี่ยเปิดเผยทั้งหมดเราต้องเปิดเผยทั้งหมดแล้วเราเองเนี่ย
ครับ ครับ
จะต้องรับฟังคือวันนี้ในส่วนของกระทรวงการท่องเที่ยวกีฬาเนี่ยเรารับฟังเรารับฟังเสียงคัดค้านหรือเสียง ตำหนิติติงหรือเสียงแสดงความห่วงใย
สนับสนุนวิพากษ์วิจารณ์เรามีแผนสองไหมคุณวัชระในกรณีที่กรุงเทพหรือว่าราชดำเนินเนี่ยมีปัญหาหรือว่าคนไม่เห็นด้วย
มีครับมีครับ เอ่อจริงๆแล้วมันมันก็มีหลายจังหวัดฮะที่เขาแสดงความสนใจขึ้นมาคือถ้ากรณีไปทาง
ครับ เงื่อนไขที่เราไปทำกับเจ้าของลิขสิทธิ์นี่มันมันพ่วงว่าต้องจะเกาะรัตนโกสินทร์อย่างเดียวหรือเปล่าหรือว่า
เอ
มีสถานที่เลือกอื่นได้
่อคือคือถ้าเขาอยากได้เนี่ยเขาก็อยากได้ราชดำเนินเพราะว่าในมุมเขาเนี่ยหรือในมุมเราเองถ้าสมมติว่าตัดปัญหาอื่นใดอื่นออกออกทั้งหมดนะครับ
ครับ ครับ
เอ่อราชดำเนินจะเป็นถนนจะเป็นสนามการแข่งขันที่สวยที่สุดแต่ผมก็อยากจะย้ำแบบนี้ครับว่า ผมก็คนไทยแล้วก็ ข้าราชการทุกคนหรือคนที่เกี่ยวข้องทุกคนก็เป็นคนไทยเราเราคงไม่เอา ถ้ามันมี มีมีหลักฐานหรือมีข้อเท็จจริงหรือมีความ มีความห่วงใยหรือมีทฤษฎีที่มันสอบไปว่าถ้าจัดที่ราชดำเนินแล้วเนี่ยจะทำให้ เกิดผลกระทบต่อโบราณสถานหรือโบราณวัตถุของเราที่มีอยู่ในบริเวณนั้นนะครับหรือว่ามีผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนจริงๆเนี่ย
ครับ
เราที่เราอยากจะจัดเนี่ยเราอยากจะได้รับคำชมนะครับ
ครับ
อยากได้รับการยกย่องจากพี่น้องประชาชนว่าสร้างผลประโยชน์ให้กับประเทศชาติ
ครับ
นะครับ ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งแต่ถ้าจัดแล้วเนี่ย
ไม่ใช่เสียงไม่ใช่เสียงวิพากษ์วิจารณ์หรือเสียงด่านะ
ใช่แต่ถ้าจัดถ้าจัดแล้วเนี่ยโดนด่าเราคงไม่เรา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 ก็คงไม่ฝืนหรอกครับแต่ตอนนี้ผมอยากให้ทุกฝ่ายใจเย็นๆนิดนึงครับ
ครับ ครับ
ก็คือว่ารอรอผลผลรายงานชุดนี้ออกมาก่อน แล้วถ้าเป็นอย่างไรเนี่ยไม่มีปัญหาครับเราเราเรายินดีรับฟังอยู่แล้วครับ
ครับ
วันนี้เราไม่ได้ดื้อแพ่งไม่ได้อะไรเลยครับ แต่ยังแต่อยากจะบอกว่า process ทั้งปวงหรือกระบวนการทั้งปวงเนี่ยมันยังอยู่ในมันยังอยู่ในในในจุดที่เราเราเองเนี่ยเราก็มองมองว่ามันจะต้องเกิด
ครับ
คือไม่ว่าจะประชาพิจารณ์หรืออะไรทั้งหลายทั้งปวงครับ
ครับ
แต่ถ้าหากว่า
อ๋อ
ไอ้เจ้าตัว report มันออกมาเห็นชัดเลยว่า ถ้าจัดแล้วเนี่ยไม่คุ้มค่าด้วยประการทั้งปวง คืออาจจะทำลายทำลายอาจจะมีเหตุ หรืออาจจะมีอะไรที่ทำลายสิ่งแวดล้อมอะไรต่างๆเนี่ยก็ก็หรือหรือในส่วนของ โบราณสถานเนี่ยเราก็คงไม่ไม่เราก็คงมีต้องต้องมีว่ากันเรื่องแผนสองแผนสามต่อไป แต่ตอนนี้นะสิ่งที่ในข้อเท็จจริงที่มันเกิดขึ้นก็คือวันนี้หนึ่งครับ
ครับ
ข้อมูลข่าวสารที่ประชาชนเนี่ยได้รับเนี่ยยังยังไม่ยังไม่ครบถ้วนนะแล้วเราเองเนี่ยยังไม่พร้อมที่จะจะออกไปชนในลักษณะที่ฝ่ายหนึ่งฝ่ายพี่น้องประชาชนมีอารมณ์มาแล้วเราก็เอาอารมณ์ของเราว่าอยากจะจัดแล้วก็ไปชน
ครับ
อย่างนั้นมันมันมันคงไม่ใช่
ครับ
ไม่
ครับ
เอาละก็
ไม่ไม่ใช่ภาวะที่ถูกต้องอะครับ
ครับนอกนอกจากนอกจากมุมมุมมองความห่วงใยแล้วนะผลดีที่เราคิดว่าจะได้จากการจากการแข่งขันเนี่ยนะจำนวนนักท่องเที่ยวเขาบอกว่ามันคุ้มค่าหรือเปล่ากับเงินที่ลงทุนไป
ชัดเจนฮะ ชัดเจนครับ ชัดเจนครับตรงตรงนี้เนี่ยถ้าในมิติเรื่องเศรษฐกิจเนี่ยในมิติด้านธุรกิจเนี่ย
ครับ
ตัวเลขของสิงคโปร์ชัดเจนมากครับชัดเจนจริงๆ